โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตร light ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ ผ่านพ้นวันเด็กกันไปเมื่อวานนี้นะคะวันนี้เราก็จะมาเป็นของวันผู้ใหญ่เหมือนเดิม คือวันเด็กเนี่ยปีนึงให้วันเดียวนะคะ วันอื่นเป็นของผู้ใหญ่หมดเลย <laughs> ดิฉันก็พูดเล่นเดี๋ยวเด็กๆจะเคืองป้าเอาเนี่ยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ คุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาอยู่ในบ้านก็จะทำอาหารให้ลูกๆหลานๆทานกันเป็นวันครอบครัวนะวันอาทิตย์เช้ามืดแบบนี้ก็มารับรู้ข้อมูลข่าวสารสุขภาพกันแล้วก็มีแนะนำเมนูใหม่ๆให้ด้วยกันละกันวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะแนะนำเมนูไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นอาหารโบราณหรือเปล่านะแต่ว่าอาจจะเป็นอาหารที่ไม่ได้คุ้น นัก แต่พอเอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วเห็นส่วนผสมเนี่ยรู้สึกว่า ต้องอร่อยแน่ๆเลยเนี่ยนะคะวันนี้เราจะมาขอสูตรเด็ดกันจากอาจารย์ธนพรคงชูอาจารย์เปาของเรานั่นเองสวัสดีค่ะอาจารย์เปา
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะให้อาจารย์เปาแนะนำอาหารไทย
ต้มกะทิยอดมะพร้าวใส่ใบเหลียง
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะอาจารย์เครื่องปรุงของเรา
อ่าส่วนผสมหลักของเราก่อนเลยนะคะ ก็จะมียอดมะพร้าว
ค่ะ แล้วก็ใบเหลียง
ใบเหลียงมาตรงส่วนผสมค่ะ มีกะทิมีน้ำเปล่าค่ะกะปิเกลือน้ำตาลกระเทียมค่ะซีอิ๊วขาว
สดเกลือ
แล้วก็มีกุ้งสด
อ่ะลุยลุยลุยเลยละกันค่ะอาจารย์ค่ะเลยค่ะ
อ่ะเริ่มเลยนะคะ อ่า เราก็ใส่ น้ำเปล่า
น้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ
น้ำเปล่ากะทิต่อเลยค่ะ
กะทิ เนี่ย
อ่า เราก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยนะคะ
ค่ะ น้ำตาล
รอเดือดค่ะ แล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไป
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ
อ่าเดือดแล้ว
เราขอใส่ยอดมะพร้าว
เอ่อวิธีการปรุงไม่เหมือนกันนะคะ
เริ่มเดือดแล้ว
เราจะใส่ใบเหลียงต่อเมื่อน้ำกะทิเดือดเท่านั้นค่ะ
เดือด ใช่ค่ะ อ่า เดือดแล้วนะคะ
เอาละ
เริ่มแล้ว แล้วก็ใส่ใบเหลียงเลย
เดือดแล้วใส่ใบเหลียงใส่ใบเหลียงก่อนกุ้งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เพราะว่าใบเหลียงอ่ะมันต้องเคี่ยวนิดนึงใส่เลยใส่แล้วก็ปิดฝาไม่ได้
อ๋อ
เพราะใบเหลียงมันไม่สุก ถ้าไม่สุกมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียว ใส่กุ้งนะคะ
ค่ะ กุ้งนี่สุกแป๊บเดียวสุกละ
ใช่ หอม เรียบร้อย
เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกว่าต้มกะทิยอดมะพร้าวใบเหลียง หอมมาก ฝีมือของอาจารย์เปาของเราอาจารย์ธนพรคงชูค่ะ นักการอาหารจากศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติ โรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนั่นเอง วันนี้ขอบคุณอาจารย์เปามากๆนะคะ
ค่ะ
หอม น่ารับประทานจริงๆค่ะ และนี่คือรายการชีวิตชีวาของวันอาทิตย์นี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยววันอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่ เวลาเดิมกับดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า งานวิจัยสาเหตุของภาวะข้อเสื่อม พร้อมเมนู Fish Parcel ห้ามพลาดนะคะ